รายการต่อไปนี้เป็นรายการสร้างความสุข เหมาะสำหรับผู้ชมทุกเพศทุกวัย ตั้งแต่อยู่ในท้องไปจนถึงร้อยปี เพื่อเรียกรอยยิ้มและเสียงหัวเราะในขณะที่รับชม
ไอศครีมเนสเล่ไอศครีมเนสเล่มาแล้ว มาเลย อร่อยกัน
นะมึงไม่ต้องถ่ายรูปมึงมาเต้น
ชอบมาชอบมารูปร่างหน้าตาแบบนี้ถามหน่อยเถอะพี่อะชอบมาชอบมาชอบมาส่วนสัตว์อวบอัดแบบนี้ถามหน่อยเถอะพี่อะชอบมาชอบมาชอบมาถ้าชอบก็บอกไม่ชอบก็บอกไม่ต้องกลัวหรอกเรื่องราคงราคารักกันชอบกันไม่ต้องหวั่นเงินตาให้รักจริงๆเธอจะกลัวจะไม่จริงกลัวจะหลอกหลอกกลิ้งไม่จริงนะว่าจ้าอย่าหลอกกันนะ อย่าหลอกกันนะ ฉันนำเสนอให้เธอพิจารณา เฮ้ย ชอบมาชอบมารูปร่างหน้าตาแบบนี้ถามหน่อยแต่พี่อะชอบมาชอบมาชอบมาสามสี่ยี่สี่สามห้าสูงร้อยกว่าๆอะชอบมาชอบมาชอบมาสะโพกขนาดนี้เซ็กซี่ขนาดไหนไม่ต้องบรรยายรับรองจะต้องภาวะทุกส่วนเต็งตึงไม่เคยดึงหน้าตาของฉันจริงนะจ๊ะจะหาว่าไม่จริงไม่ได้ใส่โคลนนิ่งไว้อ้อนอิงลูกตาแล้วชอบไม่ลา ไม่ละละลาหรอกเลย ถ้าชอบมาเออไว้เมียเพลอถึงมา ชอบชอบมารูปร่างหน้าตาแบบนี้ถามหน่อยเถอะพี่อะชอบมาชอบมาชอบมาสามสี่ยี่สี่สามห้าสูงร้อยกว่าๆอะชอบมาชอบมาชอบมาสะโพกขนาดนี้เซ็กซี่ขนาดไหนไม่ต้องบรรยายรับรองจะต้องภาวะทุกส่วนเต็งตึงไม่เคยดึงหน้าตาของฉันจริงนะจ๊ะจะหาว่าไม่จริงไม่ได้ใส่โคลนนิ่งไว้อ้อนอิงลูกตาแล้วชอบไปละ ไม่ละละลาหรอกนะ ถ้าชอบมาเออให้เมียเพลอถึงมา ชอบมาชอบมารูปร่างหน้าตาแบบนี้ถามหน่อยแต่พี่อะชอบมาชอบมาชอบมาสามสี่ยี่สี่สามห้าสูงร้อยกว่าๆอะชอบมาชอบมาชอบมาสะโพกขนาดนี้เซ็กซี่ขนาดไหนไม่ต้องบรรยายรับรองจะต้องภาวะทุกส่วนเต็งตึงไม่เคยดึงหน้ ตาของฉันจริงนะจ๊ะจะหาว่าไม่จริงไม่ได้ใส่โคลนนิ่งไว้อ้อนอิงลูกตาแล้วชอบไม่ลา ไม่ละละลาลอกเลย ถ้าชอบมาเออไว้เมียเพลอถึงมา ชอบชอบมากรูปร่างหน้าตาแบบนี้ถามหน่อยกับพี่อะชอบมาชอบมาชอบมาสามสี่ยี่สี่สามห้าสูงร้อยกว่าอะชอบมาชอบมาชอบมาสะโพกขนาดนี้เซ็กซี่ขนาดไหนไม่ต้องบรรยายรับรองก็ต้องผวาทุกส่วนเต่งตึงไม่เคยดึงหน้าตาของฉันจริงนะจ๊ะจะหาว่าไม่จริงไม่ได้ใส่โคลนนิ่งไว้อ้อนอิงลูกตาแล้วชอบไม่ลา ไม่ละละลาหรอกเลย ถ้าชอบมาเออให้เมียเพลอถึงมา ชอบมาชอบมารูปร่างหน้าตาแบบนี้ถามหน่อยกับพี่อะชอบมาชอบมาชอบมาสามสี่ยี่สี่สามห้าสูงร้อยกว่าอะชอบมาชอบมาชอบมารูปร่างหน้าตาแบบนี้ถามหน่อยกับพี่อะชอบมาชอบมาชอบมาส่วนสัตว์อวบอัดแบบเนี้ยถามหน่อยกับพี่อะชอบมาชอบมาชอบมา
เมลอนนี่เมลอนเมลอนเลย เมลอนนี่เมลอนเมลอนเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเมลอนนี่เมลอนเมลอนเลยเฮ้ยเฮ้ยเมลอนนี่เมลอนเมลอนเลยต้องอย่างนี้สิเว้ย
เมรอนอีเมรอนเมลอนเลย
เฮ้ยเฮ้ยเมลอนนี่เมลอนเมลอนเลยสู้เขาสู้เขาสู้เขา
เมรอนอีเมรอนเมลอนเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เมรอนอีเมรอนเมลอนเลย
ต้องอย่างนี้สิเว้ย
เมรอนอีเมรอนเมลอนเลย
เฮ้ยเฮ้ย
เมรอน
นี่เมลอนเมลอนเลยสู้เขาสู้เขาสู้เขา
เมรอนอีเมรอนเมลอนเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เมรอนอีเมรอนเมลอนเลย
มันต้องอย่างนี้สิเว้ย
ทำดีมาก ทำได้หรือเปล่าคะแบบนี้ค่ะ